ไม่อะไรลูกก็ไม่ได้กิน
ดีลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวต้องกินหมดไปนู่นเลย
ก็ไม่ได้กิน
โอ้โหวิ่งตัดหน้าทำไมล่ะ มาข้าวผัดเร็ว ข้าวเหนียว ไอ้ ข้าวตัง เร็ว เนี่ยนี่ นี่คนนี้อยู่นี่เนียวเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ้าวข้าวจี นะครับ เนาะนี่ของนี่ เดี๋ยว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  เอาถั่วมาลงมาเร็วสวย อ่ะถั่วมา เอาก็ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวตัวมา เดินมาเร็วมาเร็ว มาตังมา ตัง เร็ว ตัง ป้าตัง โอ้โหเรียกยากจังเร็ว ป้าตัง ตังมาผัดเข้ามาได้มาผัดเข้ามาได้อีกหน่อยมาหน่อย ป้าตังมาเร็ว ไปสิ นี่ป้าตังมาเร็วลูกมาเร็ว ป้าตัง มา ป้าตัง ป้าตัง ป้าตังมาเร็ว มา
ปล่อยมัน ยังไม่หิว ยังไม่หิวปล่อยมัน
เออ ตูดมาตูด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  ทองถุงทอง พอไหมลูกพอมีพอไหมลูกพอเปล่าพอ
เดี๋ยวดูที่ขาดใคร ขาดข้าวปุ้น ข้าวปั้น ข้าวต้ม โกโก้ ทองดำ นี่นี่นี่ซ้ายมือมีเชอรี่ อ้อน ข้าวจี ข้าวนึ่ง ข้าวตัง เชอรี่ ข้าวผัด ข้าวเหนียว ข้าวโพด ถุงทอง ถุงทองต้องกินข้างบนประจำ
ทำอะไรมามันก็ออกมาหนู
เอ อข้าวปุ้นหนูนี่ไปหนูไปเลยเดี๋ยวอาหารลูกอยู่เฉยนะ ปุ้นปุ้นนี่หนูดูนี่หนูดูนี่เดี๋ยวไปแย่งเขาไอ้นี่เขาปุ้นนี่ นี่คือข้าวปุ้นแมวลายบัวโอ้โหไปไหนมาตัวเปียกกับปุ้น หืม พี่ทอง ทองกินเลยลูก นั่นอิ่มเลย โอ้เชอรี่ ไม่ต้องไปมองเขาลูกเชอรี่เราอะพูดมันกลัวลูก กลัวอะไรวะเชอปุ้นเลย ตัวเราเนี่ย อ๋อแล้วก็เปียกเลียขนจนนี่เลยลูกอ่ะ ไม่ต้องมองเลย ข้าวนึ่ง